นี่คือ Ford Wildtrak ปี สองพันสิบหก นะ ลูกค้ามีรถอยู่แล้ว คำตอบเดิมๆเลยคือมีรถอยู่แล้ว เอามาแต่งเอามาแปลงโฉมใหม่ไม่ต้องเป็นหนี้นะฮะ ลงทุนกับมันนิดหน่อยก็ได้รถหล่อๆขับแบบเนี้ย ดูดิ จำเค้าโครงโฉมเก่าไม่ได้เลยนะ จากปี สิบหก สิบเจ็ด อัพโฉมเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า Next Gen นะฮะ ใส่ชุดแต่ง Raptor มาดูรอบๆก่อน มาดู นี่ ดูไม่รู้แล้วนะ แปลงออกมานี่คือเพื่อนๆดูไม่รู้เลยว่า เฮ้ย รถอะไรวะ ปีอะไรวะ นะ โฉมใหม่ทันทีเลยฮะ แค่ลงทุนกับมันแค่แสนกว่าๆไม่รวมล้อนะจ๊ะ <laughs> แต่บอกเลยว่าคันนี้ทำเยอะนะ เห็นป่ะทำชุดหน้าใหม่อะไหล่แท้นะครับ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Raptor นี่ นะ ไฟหน้าแกะกล่อง ยังไม่ได้ใช้งานเลยดูมีสติกเกอร์ติดเลยนี่ของแท้นะ ไม่ใช่งานจีนก้องแก้งนะ นะ ของแท้ เสียตังค์แล้วทำแล้วต้องใส่ของแท้ นะ กระจังหน้าชุดแต่งกันชนชุดแต่งฝากระโปรงแก้มอะไหล่แท้ทำสีอาบน้ำใหม่ทั้งคันนะ นี่ของเล่นมาดูของเล่นล้อยี่สิบยางสิบสามนิ้วดูครับ ดูข้างในก่อนนี่ Brembo นะ ดูครับจานเจาะรูปั๊มแดงนะฮะ นี่คือเบรกด้านหน้าหก pot นะครับ เบรกหลังอีกสี่ pot พร้อมเบรก มือ แบบดึงนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าเฮ้ยลืมบอกไปนี่มันคือเบรกแปลงนะครับ เดิมทีมันเป็นดำเนาะหรือดำออกแปลงใส่ดิสเข้าไปนะ เออทำเยอะทำเยอะนะนะยังไม่จบเท่านี้นะ ลูกค้าก็อาบน้ำทำสีแปลงหน้าไปแล้วใช่ไหมอ่าแปลงหลังด้วย เอากระบะ Next Gen ใส่แม่งไปเลย เห็นปะ นี่ ท่อคู่ก็มานะครับ กันชนท้าย Next Gen ขอบกระบะมือจับโลโก้กล้องอยู่ตรงนี้ sport bar ของ Stormtrak หายากนะ เผื่อเพื่อนๆมีก็ทักหาผมได้นะ ผมอยากเอามาใส่รถผมเหมือนกันนะ มันเลื่อนได้ไง ดูดิ เออ มันเป็นล็อกเนาะล็อก เออ ก็เท่ดีนะ นี่ คิ้วชุดแต่ง Raptor บันไดข้าง Raptor นี่ฮะนี่เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่า ว่ามันตัวไหนอ้าวรถแม่งล็อกนะเดี๋ยวผมเปิดล็อกให้แป๊บนึง นี่ Ranger ตัวเก่าครับ Wildtrak ดูดิ ดูพวงมาลัยคอนโซลเบาะเนี่ยฮะ Wildtrak นะ up กันได้นะ up โฉมได้นะเปลี่ยนเบาะเป็น Raptor ได้นะแต่คอนโซลอ่ะมันแปลงกันไม่ได้ระบบมันไม่รองรับระบบแอร์ระบบไฟ มันไม่รองรับนะฮะเอาเอาพูดง่ายๆคือแปลงแค่ข้างนอกอ่ะพอแล้ว เออ เนี่ยครับให้ให้มองว่าเป็นเป็นเป็นทางเลือกนะ ลูกค้าแต่งกับผมเนี่ยอุ้ยหลายตังค์นะเขาไปซื้อใหม่ดาวใหม่ได้ได้ผมผมมองว่าได้แน่ๆแต่เขาเลือกที่จะเก็บไว้นะเก็บไว้เอาไว้ใช้พอรถมันมีเรื่องเล่ามันมี story นะผมบอก กับลูกค้าถามลูกค้าเกือบทุกคนเลยเออ เลือกที่จะมาแต่งเอามาแปลงแล้วก็เก็บไว้ใช้นะฮะนี่นี่คือ Ranger ตัวเก่าแปลงโฉมเป็นตัวใหม่ Next Gen ใส่ชุดแต่ง Raptor โอเคไหมล่ะ แสนกว่า ก็หล่อแล้วอ่ะเพื่อน นะ เออลืมบอกไปนี่ใส่กระจกด้วยนะกระจก Wildtrak ด้วยมีกล้องด้วยนี่นี่นี่คิ้วขอบยางเปลี่ยนใหม่มือจับครอบดำเงานะฮะ เออแล้วทำไมมากระจกขึ้นแล้วเนี่ย นี่ ไงจบแล้วจบรอ จบเลยจบเลยจบสวยจบสวย นะ ฝาทงฝาท้าย liner ดูครับนี่ ไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมนะเราเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย นะอ่ะแล้วถ้าเพื่อนแล้วถ้าเราไปชนไปเฉียวมาล่ะทำยังไง เบิกอะไหล่แท้ศูนย์ได้เลยนะครับนะไม่ต้องมาหาผมนะไปซื้อประกันชั้นหนึ่งไว้แล้วก็ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรก็ใส่อะไหล่แท้ได้เลยนะเนี่ยอะไหล่แท้หมดนะเออ อ่ะฝากไว้ รอไหมรอไหม ฝากไว้เป็นทางเลือกนะจ๊ะ เอาไปขายไม่ได้นะจ๊ะ มันคือรถตัวเก่านะจ๊ะ จะไปหลอกขายเต็นท์ว่าเป็น Raptor ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> มันคือรถแปลงนะจ๊ะ <laughs> เอาไปขายไม่ได้ไม่ได้นะ เอาไว้ใช้นะอ่ะฝากไว้ งานแปลงโฉม Ford Ranger นะครับฝากไว้จ้าทักทายยามเย็นจ้ะ